สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติลอง วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สามสิบนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ของเรานะครับมา มาในสองรอบเนาะในรอบเช้ามารอบปกติรอบบ่ายมารอบ วี ไอ พี นะครับพี่ๆ ในรอบเช้าผมให้ วิ่งเจ็ดรูดแปดนะครับพี่ๆในรอบ วี ไอ พี ศูนย์ สี่ สี่ กับ สี่ ศูนย์ นะครับของเรา ของเราไม่มีนะครับให้ แปด สี่ เจ็ด สี่ เนาะออก สี่ สี่ กับ สี่ ศูนย์ นะครับในรอบเนี้ยถ้าเกิดใครลุ้นนะผมว่า น่าจะ <laughs> นะครับน่าจะ ล็อกนะครับพี่เนาะเพราะว่า ก็เหมือนกับว่าเวลาถึงใกล้แนวทางตัวเลขจะออกเนาะเขาก็ ชอบมีปัญหาตลอดนะครับเนาะในรอบ วี ไอ พี นะครับเนาะอันนี้ก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะครับพี่ๆ นะครับในรอบนี้รอบ วี ไอ พี นะครับของเราก็หลุดไปนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับผม ให้วิ่งเจ็ดรูดแปด ผลที่ออกนะครับห้า แปด สี่ กับห้า สามนะครับพี่ของเรานะครับใครวิ่งรูดที่แปดนะครับ เข้าไปที่ แปด สี่ ตรงๆเน้นๆนะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่งศูนย์รูดเจ็ดนะครับรอบปกติผลที่ออกสาม ห้า สี่กับ สอง สามนะครับพี่ของเราไม่มีเนาะในรอบนี้หลุดไปนะครับเมื่อวานนี้สี่เดินดีมากๆเลยนะครับพี่ทั้งทั้งสี่รอบเลยนะครับเนาะ นะครับ สี่ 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 ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ หก สี่นะครับเมื่อวานนี้ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับรอบบ่ายสอง หก สี่ หก ศูนย์นะครับของเรานะครับใครวิ่งที่ศูนย์หรือเอาศูนย์ไปรูดเข้าไปที่ ศูนย์ หก หก ศูนย์นะครับเน้นๆนะครับพี่ๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆสลับแนวทางของวันจันทร์เนาะ ส่วนแนวทางของวันอังคารนะครับวันที่สามสิบนะครับพี่ๆ ก็ก่อนเข้าไปรับชมเนาะผมก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับ พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจก็ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับเข้าไปสอบถามแอดมินได้นะครับเมื่อวานนี้ หวยเราพัฒนาเนาะในในกลุ่มแล้วก็ในในบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเนี่ยก็คือว่ามีโชคกันหลายท่านเลยนะครับเมื่อวานนี้เนาะนะครับก็ดีใจด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางของวัน อังคารนะครับพี่ๆในรอบเช้าเนี่ยผมได้ ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับพี่ๆผมให้วิ่งไปที่เลขแปดนะครับสายรูดเนี่ย ผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับเมื่อวานนี้ผมให้วิ่งเจ็ดรูดแปดเนาะแต่วันนี้สลับกันนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ แปด เจ็ดห้า เจ็ดแปดหนึ่งนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในรอบเช้านะครับผม ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ ผมให้วิ่งไปที่เจ็ด สายรูดให้ไปที่เลขหกนะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเก้า นะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ หกเจ็ดศูนย์ เจ็ดหกสอง นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับ เน้นรอบปกติลอง วี ไอ พี นะครับ ชื่นชอบในรอบไหนนะครับ แล้วค่อยตามนะครับพี่ๆก็วันนี้ผมขอให้มาเด้งเช้าเด้งบ่ายก็แล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับใครที่รอแนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยว จบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ กับสวัสดีครับ